กันทั่วให้ถึงครับ
สวัสดีนะครับสวัสดีทุกท่านที่ติดตามรับชมนะฮะ
อย่าลื้อถุงนะครับหยิบได้ถุงได้เอาไปเลยนะครับตามสมควรนะครับตามสมควรแบ่งให้ทั่วถึงคนละเล็กคนละน้อยนะครับ
เจ็ดนาฬิกาสิบหนึ่งนาทีนะครับขณะนี้หลวงตาบุญชื่นเริ่มออกเดินธุดงค์แล้วนะ ให้เป็นทางเดียวกันนะครับให้เป็นทางเดียวกันครับเดี๋ยวพวกลูกศิษย์ลูกศิษย์เดี๋ยวกราบแล้วขึ้นรถ
หยิบเป็นถุงๆไปเลยนะครับอย่าลื้อ
ไม่อะไร อ่ามาเอา ถอดหมวกด้วยพี่ถอดหมวกด้วยถอดหมวกถอดหมวก
อย่าเพิ่งหยิบนะครับเดี๋ยวให้กรรมการมาก่อน อย่าเพิ่งหยิบนะครับอย่าเพิ่งหยิบ
โอ้พอแล้วอ่า
เดี๋ยวรอกรรมการจัดให้ นะครับ
นี่ไม่ใช่
เดี๋ยวรอกรรมการจัดให้นะครับ
พอแล้วพอแล้ว
อย่าเพิ่งหยิบกันนะครับ อ่านะฮะ เดี๋ยว หลวงตาก็ออกแล้วออกตอนนี้มุ่งหน้าต่อ นะครับ ใครที่จะติดตามหลวงตาไปก็ จัดให้ดูนะครับ
ก็เส้นทางวันนี้ก็ใช้ถนนเพชรเกษมนะฮะ
เดี๋ยวถ้าท่านหยิบเองมันกระจุยกระจายเดี๋ยวให้กรรมการหยิบให้นะครับ
ยกได้ยกเลยนะครับยกได้ยกเลยนะ ยกได้ยกเลย
ยกได้ยกรอเลยนะครับ ถ้ายกไม่ไหวเอามือจับไปเลยนะครับ วางเลยครับซ้อมวางไว้ได้เลยครับ
อ่าเดี๋ยวนี้ยกนะยกสองมือนะอ่าไม่มีอะไรก็พนมมือขอพรท่านนะครับ
เอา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 มือจับด้วยครับเอามือจับด้วยครับ
อ่าโมทนาสาธุนะครับเนี่ย อ่าเดี๋ยวจับสองมือครับจับจับเลยครับอ่าจับสองมือไว้นะครับ โหนี่มีดอกไม้มาด้วยฮะนี่สาธุ
เอานึกว่าปีศาจเนี่ยตกใจ นะครับก็งานนี้ก็ขอขอบคุณนะครับท่าน มูลนิธิประชานุกูลแล้วก็ประชานุสรณ์แล้วก็อสมทุกท่าน นะครับที่มาร่วม ช่วยกันอำนวยความสะดวกเรียบร้อย นะครับ อ่า กรรมการอยู่ไหนนะครับช่วยมาแจกของหน่อย
สวัสดีทุกท่านนะนี่มาภาพบรรยากาศเช้าวันนี้
กรรมการนะครับ
ยกได้เลยยกเลยนะครับ
โอ้โหมีดอกมงดอกไม้กันมานะครับเกือบทุกคนเลยนะ
ถ้ายกไม่ไหวก็อ่านี่วางซ้อนเลย
อ่า อ่าพนมมือคอยเลยครับมีอะไรถวายไหมไม่มีพนมมือเลยค่ะ
ซ้อนไว้ได้เลยซ้อนได้นะครับ
อ้าวเงยหน้าหาหลวงปู่เลย ขวางแล้ว ผมเดินถอยหลังอยู่อย่าขวางผมเดี๋ยวล้ม อ่านี่ก็ต้องขอขอบคุณนะฮะเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ อ่ามาอำนวยความสะดวกกันแต่เช้าเลยนะฮะเป็นเจ้าที่ตำรวจจากสภ.ปากท่อนะฮะจังหวัดราชบุรีรวมถึงเจ้าที่หน่วยกู้ภัยนะฮะมูลนิธิ ปฐมบรมราชานุสรณ์และก็มูลนิธิประชานุกูลของจังหวัดราชบุรีนะฮะก็เป็นมูลนิธิ นะครับที่มาอำนวยความสะดวกกันนะฮะตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วนะฮะก็ขอขอบคุณมาก นะครับรวมถึงเจ้าที่อสมด้วยกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับแล้วก็ทางองค์การบริหารส่วนตำบลดอนทรายนะฮะนี่วันนี้ท่านนายกเหน่งนำทีมมาเลยนะฮะมาเดินเป็นลูกศิษย์อยู่ และนี่คือภาพบรรยากาศสดๆผ่านทางเพจทั่วไทยนิวนะฮะ อนุโมทนาบุญนะฮะทุกท่านอ้าวเหยียบมาครับเหยียบมา
และขอให้ทุกท่านไม่นำธนบัตร ลอตเตอรี่ กระเป๋าเงิน หมวก หรือสิ่งของต่างๆมาวางไว้ที่หน้าเครื่องให้ทุกครั้ง ยกเว้นแต่ผิดกฎหมาย และงดการราดน้ำลงพื้นมงคล
สวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านงด
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ท่านใดที่ต้องการไลฟ์สดหรือต้องการถ่ายรูปขอความร่วมมือให้ทุกท่านนั่งลงกับพื้นเช่นเดียวกันครับ
อ่า
ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ให้ความร่วมมือครับ
โอ้โหนี่ฮะมาใส่บาตรแล้วไม่พอมานั่งรอไหว้ด้วยนะฮะนี่คุณครู โอ้โหอนุโมทนาบุญนะฮะ
ได้เลยครับได้เลย
เขาเขาจะเอาพวงมาลัยไปบูชาป่ะให้เขาไปนะถ้าเขาเอาอะพวงมาลัยอะถามเขาก่อน
ท่านใดที่มีกระเป๋าสัมภาระ กระเป๋าสะพาย กระเป๋าคาดเอว ย่ามให้นำไปไว้ทางด้านหลังครับ สำหรับน้ำดื่มที่นำมาถวายทุกท่านไม่นำธนบัตร ลอตเตอรี่กระเป๋าเงิน จัดวางน้ำเป็นแถวเลยนะครับจัดวางน้ำเป็นแถวให้เป็นแถวเดียวกันนะครับ
อนุโมทนาบุญนะฮะ อ่าโอ้คุณแม่อ่านั่งครับนั่งนะแม่คุณแม่ไม่เป็นไรขาไม่ดีนั่งเลยจ้านั่งอยู่โต๊ะแหละ อันนี้เนี่ยท่านเดินออกซุ้มประตูนะฮะด้านในของวัดดอนทรายหรือว่าวัดชัยประชาสรรค์เรียบร้อยนะฮะ
หน้าประตูวัดดอนทรายแล้วนะครับ อย่าลืมนั่งนะครับ
อ่ะนิมนต์มานี่วิ
ที่รอการทุดงของหลวงตา ขอความร่วมมือ
ระวังขวดหล่นนะครับ
โมทนาบุญครับทุกท่านนะฮะยามเช้าวันนี้นะครับ อ่านี่ฮะลูกเด็กเล็กแดงอ้าวไม่เป็นไรยืนได้ครับยืนได้อ่านั่งไม่ได้ยืนได้ครับไม่เป็นไร อ่านมให้เด็กหน่อย อ่าบอบอบอ ไอ้บอ เอานมให้เด็กเด็กหน่อยนมนมมีไหม เนี่ยเนี่ยเอานมให้เด็ก เด็กคนไหนนี่นี่นี่คนนี้นี่คนนี้คนนี้คนนี้เด็กอ้าวให้เด็กเอานมหลวงปู่ไปทาน อ๋ออ๋อใช่ใช่ลืมไปต้องเอาไปนู่นลืมลืมไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ ลืมลืมเลยลืมเลย อ่านี่ฮะ อะไรคะ
อันนี้เอาไปทานได้เลยนะครับ
ลืมอะไรอ่ะ ลืมเอาผ้าออกหน่อยจะเหยียบเอาผ้านี้ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยโทษโทษ อ่า
เดี๋ยวอันเนี้ยเดี๋ยวรถหกล้อมาใส่ได้เลย
อ้าวขอบคุณมากนะฮะเจ้าที่หน่วยกู้ภัยมาอำนวยความสะดวก เดี๋ยวผมขออนุญาตเกาะรถตู้เข้าไปก่อนนะ
ทานได้เลยนะครับ
เดินมาเมื่อกี้นี้ประมาณร้อยยี่สิบเอ็ดเก้าครึ่งเนี่ยเมื่อยขาแล้วนะฮะ
ครับน้ำวางไว้เลยครับเดี๋ยวมีรถมาเก็บครับ
อ้าวรับเลยรับนมหน่อยจ้า อันนี้ก็นะฮะเหลืออีกประมาณสองร้อยสี่สิบเมตรนะฮะก็อีกหนึ่งเก้าครึ่งก็จะถึงถนนเพชรเกษมแล้วนะฮะ
น้ำเดี๋ยวมีรถมารับนะคะ
หมดลูกศิษย์แล้วนะกำลัง ไม่หมดลูกศิษย์มีเยอะ ต้องบอกว่าคนที่มารอกราบไหว้ในถนนด้านในเนี่ยหมดแล้ว
ลูกศิษย์อยู่บานเลย ลูกศิษย์ไม่หมดนะคะ
ลูกศิษย์หมดแล้วเหลือแต่ลูกสัตว์อย่างเดียว แหมแล้วภาพนี่ข้างหลังนะฮะ กำลังจะเก็บน้ำนะฮะน้ำก็เดี๋ยวเนี่ยถัดรถตู้ไปก็เป็นรถกระบะของบ่าวถินถิ่นภูไทย แล้วก็เป็นรถของเอ่อพระใหญ่โอ้โหนี่น้องมุกโบกไม้โบกมือกันใหญ่เลยนึกว่าใครที่ไหน นะเดี๋ยวจะไปลงที่บ้านของคุณลุงสนิทเนาะ บ้านคุณลุงสนิทเนี่ยเป็นบ้านที่ รับดูแลผู้ป่วยติดเตียงนะฮะแปดสิบกว่าคนนะครับในจังหวัดราชบุรี เดี๋ยวก็จะนำน้ำดื่มขนมนมเนยต่างๆนะฮะไปมอบให้ที่บ้านของคุณลุงสนิทนะที่ผู้ป่วยติดเตียงอยู่เนี่ยเพื่อให้ผู้ป่วยติดเตียงได้นำมาใช้นะฮะ ขนมนมเนยเดี๋ยวเอาไปให้ที่นู่นกันนะหนึ่งคันรถหกล้อใหญ่ๆพร้อมด้วยหนึ่งคันรถกระบะ อ่าสิ่งของต่างๆที่หลายคนหลายท่านนำมาถวายให้กับหลวงตาบุญชื่นเนี่ยท่านไม่ได้เอาไปไหนนะฮะ ลูกศิษย์ลูกหาก็ไม่ได้ขนไปขายอย่างที่บางคนก็แหมเอาไปขายกันหรือเปล่าหลายคันรถเลยวันๆไม่ได้มองเลยนะฮะเขาไปแจกกันตรงไหนมั่งนะฮะอ้าวบางทีผมก็ไม่อยากจะมาลงนะครับ ไม่มีเวลาจะมาลงแต่ว่าเราจะมีการตั้งกลุ่มไลน์กันขึ้นมานะฮะซึ่งเป็นกลุ่มไลน์ที่จะดึงเอาเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยลูกศิษย์ลูกหาต่างๆในคณะติดตามรวมถึงตลอดเส้นทางเนี่ยนะครับ เข้ามาอยู่ในกลุ่มไลน์นะครับหน่วยงานไหนมูลนิธิไหนนำน้ำดื่มขนมนมเนยไปบริจาคจุดไหน
อ่าไม่เห็นไลฟ์กันเลยโอ้โห
โอ้ยเต็มจอเลยเนี่ยตะวิเนี่ย ไปเร็วเลยวิ่งให้ไวเลยนะฮะ อ่ะหน่วยงานไหนนะที่มาช่วยงานนะฮะตามเส้นทางต่างๆก็จะถูกดึงเข้ามาในกลุ่มไลน์นะครับแล้วก็นำรูปถ่ายต่างๆฮะที่ นำไปบริจาคตามจุดต่างๆเนี่ยนะฮะมาลงรูปในกลุ่มไลน์เพื่อให้เป็นหลักฐานนะฮะว่า สิ่งของต่างๆที่หลายคนนำมาถวายหลวงตาบุญชื่นเนี่ยเอาไปไว้วัดไหนเอาไปไว้สถานที่ไหนกันบ้างนะฮะ หลายๆคันรถนะที่ถูกนำไปแต่ละจุดนะฮะ เราก็ มากราบเรียนหลวงปู่ให้ท่านอนุโมทนาบุญด้วยนะฮะเมื่อท่านอนุโมทนาบุญแล้วก็หลายๆคนที่นำมาถวายท่านก็